สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูตะวันได้พานักเรียนไปเรียนเรื่องอักษรสามหมู่กันไปแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องประโยคสื่อสาร เอว่าแต่ประโยคสื่อสารคืออะไรนะนักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ประโยคสื่อสาร ในการสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน ต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามจุดประสงค์ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารมีหลายชนิดได้แก่ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคขอร้อง ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารมีหลายชนิด วันนี้คุณครูตะวันจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักกับ 3 ประโยค คือ 1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ และ 3. ประโยคคำถามค่ะ เรามาดูที่ประโยคแรกกันดีกว่าค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าใช้บอกเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่นรู้เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น เด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว ลุงบุญเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ฟ้าใสวิ่งออกกำลังกายทุกวัน ประโยคปฏิเสธ ใช้บอกว่าเรื่องราวนั้นๆ ไม่ใช่ ไม่ต้องการ หรือไม่จริง มักมีคำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ใบหม่อนไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว ลุงบุญไม่ได้ไปตลาด นี่ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน ประโยคคำถามใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มักมีคำถามว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม ยกตัวอย่างเช่น พวกเขายืนมุงดูอะไร ใครรู้จักงูเขียวบ้าง น้องๆรู้จักงูเขียวกันไหมคะ วันนี้อากาศร้อนหรือไม่ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ประโยคสื่อสารในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูตะวันจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องประโยคสื่อสารอะไรอีก นักเรียนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูตะวันต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย